สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาออกกำลังกายนะคะ ที่ช่องภาษีของดีพระบาทน้อยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนพระบาทน้อยมิตรภาพที่ หกสิบเก้า ค่ะ ก็ ก็อยากให้ทุกคนมานะคะ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูห้อยห้อย
โอเค นะคะ วันนี้ห้อยสีมากับน้องแตงโมนะคะแล้วก็น้องพร้อมนะคะ กัปตันครับ กัปตันสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
นี่มาด้วยนะ
วันนี้เรามาออกกำลังกายกันที่โรงเรียนวัดพระพุทธบาทน้อยนะคะ
นี่มาด้วยนะ
นี่ อ่า มีคนมาออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆ
ก็
นี่เห็นไหมสวยงาม
หมาตกใจหมดเลย
จริงๆมากับมินนี่ด้วย มินนี่เข้าห้องน้ำค่ะ โอเค
บินบินบิน
อันนี้เป็นสนามบอลนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้ใครนะคะ อยู่ใกล้สุนัขตัวหนึ่ง <laughs> โอเค ค่ะ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันเลยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ออกกำลังกายมานาน น้องพร้อมเริ่มงอแงแล้ว อุ้ยพุงออก นะคะ วันนี้จะเรามาออกกำลังกายกันนะคะ กัปตันวิ่งไหม รอนามินมาก่อนใช่ไหม
หนูไม่วิ่งหนูกลัวหมา
ใช่ค่ะ
กลัวหมา หมามันวิ่งเล่นด้วย
หมามันวิ่งเล่นด้วยเหรอ
ให้กัปตันวิ่ง ให้กัปตันเข็นโห ตอนนี้เหนื่อยมากค่ะ วิ่งได้ประมาณ สามสี่รอบแล้วเนาะ วิ่งด้วย เดินด้วย วิ่งด้วยเดินด้วย เพราะว่าไม่ได้วิ่งนานแล้วพอมาวิ่ง มันก็รู้สึกแบบโห เหมือนจะเหมือนจะตายหายใจไม่ทัน <laughs> โอเคป่ะ เรามีเวลาเหลือน้อย เรารีบวิ่งกันดีกว่า โอเค ใช่ไหม
นี่ก็มานี่
อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วกลับยัง
ยังไม่รู้เลย แล้วแต่ว่านาเลยค่ะ
นี่ดู น้องหมาวิ่งตามตลอดเลยจ้า มีน้องหมาสองตัวค่ะ วิ่งตามอยู่น่ารักมากแล้วก็เรียบร้อยด้วยนะคะ เผื่อใครผ่านไปผ่านมาแวะซื้อขนมหรือของฝากมาให้น้องหมาสองตัวนี้ด้วย แล้วก็มีอีกหลายๆตัวนะ นะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อ่าเอายัง โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เรากลับบ้านกันแล้วนะคะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วเพราะว่า เอาแค่สี่ห้ารอบพอนะคะ
ยุงเยอะด้วยนะคะ
ไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะมาออกกำลังกายจ้าไม่ได้ออกกำลังกายนานมากแล้วนะคะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องห้อยสีของนิพบาทน้อยด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย